มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พยากรณ์อากาศล่วงหน้า สิบ วัน เปิดพื้นที่หนาวยาวถึงปีใหม่ พยากรณ์อากาศ สิบ วันข้างหน้าระหว่าง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป มวลอากาศเย็นยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ แต่จะมีแนวโน้มเริ่มอ่อนกำลังลง ทำให้ลมหนาวยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่อง อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า หลังจากนี้จะเริ่มอุ่นขึ้น และยังสามารถสัมผัสอากาศเย็นถึงหนาวต่อเนื่องไปจนถึงคริสต์มาส รักษาสุขภาพช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง ระวังอัคคีภัยจากลมแรงและมีอากาศแห้ง ส่วนภาคใต้ลมแรง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีฝนตกหนักบางแห่งได้ บริเวณฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นลมแรง เนื่องจากช่วงวันและเวลาดังกล่าว หย่อมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย ทำให้ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกหนักได้ ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม และมีคลื่นลมแรง เพื่อความปลอดภัยพี่น้องชาวเรือประมง ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้และติดตามประกาศของกรมอุตุเป็นระยะระยะ ช่วงก่อนส่งท้ายปี ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ถึงวันที่ สาม มกราคม อากาศจะอุ่นขึ้น กลางวันจะร้อน แต่ว่าทางภาคเหนือ ภาคอีสาน ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวต่อเนื่องไปจนถึงปีใหม่ ภาคใต้ฝนลดลง คลื่นลมเริ่มเบาลงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ